สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือสาวไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคม 2567 นะคะ ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ก็ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ และท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีและก็มีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ ตลอดปี 2567 หรือว่า 2024 นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้สมหวังดังที่เราปรารถนาทุกประการนะคะ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ บอกเลยนะคะว่าการทำนายดวงนะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสติ ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ตรงกับเราทั้งหมด แต่เราสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ มาดูเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ <coughs> มาดูกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีสิงห์ได้ไพ่5ถ้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์คะปีใหม่แล้วนะ ปีใหม่แล้วนะคะ ปี 2567 แล้วนะคะ เรื่องเก่าเรื่องเดิม เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว ขอให้มันผ่านไปนะคะ สิ่งไม่ดีให้มันไปกับปีเก่า ปีใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะ เนาะ ได้ไพ่5ถ้วยค่ะ ได้ไพ่3ไม้เท้า ได้ไพ่เดอะมูนค่ะ 5ถ้วย 3ไม้เท้า เดอะมูนนะคะ ชาวราศีสิงห์ ได้ไพ่9ถ้วยค่ะ ได้ไพ่9ดาบ ได้ไพ่2ไม้เท้าค่ะ เนาะ 2ไม้เท้าเลยนะคะ 3ไม้เท้า 2ไม้เท้านะคะ ได้ไพ่ Judgment The High Priestess นะคะ 5 เหรียญและก็ ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ว้าวได้ไพ่ Justice อะค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์นะ ราศีสิงห์เนี่ย <coughs> เขาบอกว่าเรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปมองสิ่งดีๆที่เหลืออยู่ นะคะสิ่งดีๆที่มีอยู่ให้มองคุณอย่าคิดถึงเรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องที่มันผ่านไปนะคะสิ่งที่มันไม่ดีบอกแล้วนะว่าให้ผ่านไปกับปีเก่า ทิ้งมันไปเลยค่ะมองสิ่งดีๆเริ่มต้นใหม่ในปีใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะปีใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะสิ่งดีๆยังเหลืออยู่นะคะ เนาะคุณมีโอกาสที่ดีทางด้านการงานนะมีโอกาสที่จะ คุณกำลังรอคอยโอกาสที่ดีทางด้านการงานนะบางคนรองานนะรอความมั่นคงรอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ รองานนะคะคุณเลยคิดเยอะคิดมากมีความวิตกกังวลเครียดย้ำคิดย้ำทำถึงขั้นนอนไม่หลับก็มีนะคะ เนาะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะไพ่เก้าถ้วยนะคะมันทำให้คุณบางปัญหาบางสิ่งบางอย่างพอปัญหาเข้ามารุมเร้าคุณก็จะเป็นประเภทว่าคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับปวดหัวนะคะ คุณจะมีโอกาสที่ดีทางด้านการงานนะบอกแล้วนะงานของคุณใครที่มองหางานต่างประเทศใครที่มองหางานอาชีพเสริมนะคะอาชีพเพิ่มเติมนะคะ บอกเลยคุณจะได้รับข่าวดีนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมองหางานต่างประเทศจริงบางคนอาจจะเป็นช่วงที่ รองานรออะไรเงี้ยนะคะรองานบางคนอยากไปทำงานต่างประเทศก็มีนะคะ ไพ่ Judgment ขึ้นมาบอกว่า ไพ่ Judgment บอกว่าให้คุณอะ เริ่มต้นใหม่นะ คือ บางสิ่งเขาให้โอกาสคุณแล้วฉะนั้นคุณต้องฟื้นต้องเริ่มต้นใหม่ให้ได้คุณอย่าคิดเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะทำสิ่งใหม่ๆให้มันดีขึ้นนะคะเพราะว่า คุณยัง อารมณ์คุณยังไม่นิ่ง คุณยังอารมณ์แบบสวิงนะคะสวิง สวิงหมายถึงอะไรเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ร้ายอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะแล้วก็ลึกๆในใจคุณคิดถึงเรื่องแบบ คุณอาจจะล้มเหลวทางด้านการเงินนะคะเงินขาดมือสภาพคล่องไม่พออะไรเงี้ยนะคะถ้าใคร มีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลคุณจะชนะนะคะคุณจะผ่านมันไปได้ไพ่ Justice ขึ้นมาขอเพียงคุณทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์ความยุติธรรมนะคะแล้วคุณก็จะชนะนะ โอเคค่ะนี่คือไพ่โดยรวมของชาวราศีสิงห์เดี๋ยวเรามาดูว่า ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ไพ่งานนะ ไพ่งานของชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้คุณสู้ไม่ถอยเลยนะ คุณสู้เรื่องงานไหม สู้นะคะ แต่ว่า ในเรื่องของการงาน ว้าว อ่ะ คุณสู้เรื่องงานไม่ถอยนะ งานบางงานคุณต้อง มีค่าใช้จ่าย นะคะ คุณต้องไป กู้หนี้ยืมสิน หยิบยืมมาเพื่อจะใช้จ่าย แล้วงานของคุณถึงจะมั่นคงนะคะ มั่นคง มั่นคง งานของคุณถึงจะไปต่อได้ บางคนอยากไปทำงานต่างประเทศ ช่วงนี้คุณก็เลยมุ่งมั่นฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาอะไรทุกอย่างนะคะ แม้กระทั่งบางคนไปกู้หนี้ยืมสินมา ยื่นเครดิตมา อะไรเงี้ยนะคะ แต่มันจะทำให้คุณได้งาน นะ ถ้าคุณได้งานให้คุณมีความมั่นคง หรือว่า ได้งานที่คุณ คิดฝันไว้นะคะ ในเรื่องของงานนะ บอกเลย ใครที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศได้ไปนะ ถ้าดูเรื่องงานอย่างนี้ คุณ จะมั่นคงในเรื่องของการงาน เอามาดูค่ะ ในเรื่องของ การเงิน งานไปแล้วนะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์ เรื่องเงินนะคะ การเงินของชาวราศีสิงห์มันเป็นช่วงกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณนะ ช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะแบบ หมุนไปหมดไปนะคะ กับสิ่งที่คุณ ต้องใช้ มันต้องใช้ต้องจ่ายอะไรเงี้ย มันก็ต้องหมดไปนะคะ การเงินของคุณถามว่าดีไหม ก็มันก็ไม่ได้ดี สักทีเดียวนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องสู้เนาะ การเงินของคุณไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาช่วงนี้คุณก็ต้องสู้แหละ เนาะ ในเรื่องของการเงินนะ การเงินต้องสู้เลยนะ บอกว่าต้องสู้ เพราะมันมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างมัน จะบอกว่าเงินไม่สำคัญมัน ก็สำคัญนะ นะ มาดูโชคลาภหน่อย จะมีโชคลาภไหม นะคะ ชาวราศีสิงห์จะมีโชคลาภไหม มาดูสิคะ โชคลาภชาวราศีสิงห์ เอ้า ได้ไพ่ใบเดิม โชคลาภของคุณ โชคลาภของคุณเด่นเรื่องการงานนะคะ เด่นในเรื่องของการงาน บางคน มีโชคลาภจากการทำงาน มีโชคลาภจากที่ทำงานนะคะ ลองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระนะคะ หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคก็เป็นได้ แต่บอกเลยโชคของคุณเด่นมากับเรื่องของการงานนะคะ นะ ไม่เด่นเรื่องของการเสี่ยง แต่เด่นมากับเรื่องของการทำงานหรือการงานนะคะ จะให้โชคนะ มาดูในเรื่องของขออภัย มาดูในเรื่องของการงานแล้วไม่ลง ดูในเรื่องของ การงานการเงินโชคลาภ สุขภาพค่ะ มือลื่นหรือว่า โอเค ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพ <coughs> ของชาวราศี สิงห์ สุขภาพของชาวราศีสิงห์เขาบอกว่าโอเค ช่วงนี้สุขภาพดี แข็งแรงนะคะ ก็สุขภาพดีก็ให้ดูแลตัวเองนะคะ เนาะ ให้ดูแลตัวเองนะคะ โอเค แต่น้ำหนักตัวจะเยอะเกินไปหน่อยนิดนึง นะคะ มาดู ต่อไปจะมาดูในเรื่องของ ความรัก ก่อนที่จะไปดูเรื่องความรักขออนุญาตเก็บไพ่ชุดนี้ ของชาวราศีสิงห์ ขออนุญาตเก็บไพ่ชุดนี้ก่อนนะคะ เรามาดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์บ้าง นะคะ มีไพ่คำเตือน ไพ่อยากบอกอยากแนะนำ นะคะ มีอะไรแนะนำชาวราศีสิงห์บ้าง นะคะ ขอ2ใบค่ะ โอเค <coughs> ของชาวราศีสิงห์ในเดือนมกรานะคะไพ่อยากบอกในเรื่องของการทำงานนะคะ ในเรื่องของการทำงานบางคนเครียดเกินไปนะคะ ในเรื่องของการทำงาน หรือ ในเรื่องของการทำงานนะเขาเรียกว่าบางคนมีเจ้านายนะคะ มีเจ้านาย มีผู้หลักผู้ใหญ่ บางทีเขาก็มาคอยบอกคอยเตือน หรือบางอย่างที่เราทำผิดพลาด เขาก็ต้องมาบอกมาเตือน มาให้เราแนะนำให้เราต้องแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นบางทีบางอย่างเราจะปิดหูปิดตาไม่ได้ เราก็ต้อง รับฟังแล้วก็แก้ไขให้มันดีนะคะ อีกเรื่องนะคะ ให้คุณทำอะไรเนี่ย คุณต้องทำด้วยความ ระมัดระวัง นะ ทำด้วยความระมัดระวัง ทำด้วยความ ซื่อสัตย์ ระมัดระวัง ทำด้วยความซื่อสัตย์ ทำด้วยความจริงใจนะคะ ผลงานมันถึงจะออกมาดีนะคะ บอกเลย ทุกอย่างต้องทำด้วยความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์จริงใจ ผลงานถึงจะออกมาดี มาตรงแบบตรงสเปคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้น มันจะเป็น เรื่องของ การทำงาน เรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นมากกว่านะคะ มาดูในเรื่องของ ความรัก ความรักของชาวราศีสิงห์ นะคะ จะดูความรักในคนโสด คนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่นะคะ ความรักของชาวราศีสิงห์ คนโสด คนโสดช่วงนี้คุณรู้สึกว่า ชีวิตคุณล้มเหลวในเรื่องของความรัก คุณรู้สึกว่า ในเรื่องของความรักน่ะ มันไม่ค่อยสำคัญเท่าเรื่องของการเงิน อ่ะ มองดูแล้ว ชีวิตความรักไม่สำคัญเท่าเรื่องของการเงินนะคะ คุณอยากให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณก็เลยมีความคิด มีวางแผน มี โปรเจกต์หลายๆอย่างที่คุณอยากทำ นะคะ ในเรื่องของความรักคุณก็เลยเหมือนกับว่า ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณคุย แต่คุณถามว่าสนใจใครพิเศษไหม ก็ยังนะคะ ยังไม่สนใจใครพิเศษ คุณอยากให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากกว่านะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและความมั่นคง นะ อันนี้เรื่องความรักแต่ไปพูดถึงเรื่องของความมั่นคงอ่ะมาดูค่ะ คนที่มีคนคุย ท่านที่มีคนคุยเนาะจะเป็นอย่างไรบ้าง ในคนที่มีคนคุยนะคะ ในคนที่มีคนคุยช่วงนี้คุณมีความ มุ่งมั่น <laughs> ไพ่ใบเดิมมาอีกแล้ว มุ่งมั่นฟันฝ่าเพื่ออยากให้ชีวิตมันดีขึ้นนะคะ คนที่มีคนคุยคุณอยากให้ ชีวิตมันเดินดำเนินต่อไปข้างหน้าก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมีสติอย่างมีความมั่นคงและมีความ ระมัดระวัง นะคะ คนที่คุณคุยอยู่เขาเป็นคนที่เขาอาจจะคุยหลายคนเขามีตัวเลือกเยอะ นะ เขาเป็นคนที่มีความ คิด มีความเรียนรู้ นะคะหมายถึงว่า เขายังคิดอยู่ เขายังคิดอยู่ในเรื่องของคนคุยนะไม่ใช่ตัวคุณละ ตัวเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ คนที่คุณคุยอยู่อาจสลับกันก็ได้นะเป็นคนที่คุณคุยอยู่เขามีคนคุยหลายคนมีตัวเลือกหลายคนเป็นคนที่มีเสน่ห์มีพร้อม เขายังเรียนรู้เขายังคิดพิจารณานะคะ นะ ตัวคุณก็อยากก้าวหน้า ช่วงนี้ก็ คุณก็เลยเหมือนว่าในเรื่องของความรักถามว่าคุณโฟกัสไหมคุณไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของความรักคุณโฟกัสไปในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของงานมากกว่า นะคะในเรื่องของความรักคุณก็เลย ปล่อยเอาตามใจตัวเองหมายถึงว่า ก็ไม่อะไรช่วงนี้ถ้าไม่อยาก ยังไม่อยากมีคู่ยังไม่อยาก มีครอบครัวคุณก็ มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานไปก่อนก็ในเรื่องของ คนคุยก็เหมือนว่า ยังศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะโอเค ใช้คำว่าศึกษาดูใจนะ มาดูค่ะ คนมีคู่ คนที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้เรื่องความรักเป็นเรื่อง รองสำหรับคุณ เรื่องความรักเป็นเรื่องรองสำหรับคุณ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณคิดเยอะ นะคะ นะ คุณคิดเห็นนะ คุณคิดจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมากกว่า นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้อยากอิสระ อยากหลั่นล้า อยากไปเที่ยว นะคะ คู่ของคุณเขาก็เหมือนว่า เขาก็มีโปรเจกต์ มีโครงการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาอยากทำนะคะ อยู่ในหัว นะคะ อยากมีเงินก้อน สักก้อนหนึ่งลงทุนทำอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ มันก็มีค่าใช้จ่าย เงินที่หามาได้มันก็จ่ายออก เงินที่หามาได้มันก็จ่ายออก ไพ่พระขึ้นมาช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์คนที่มีคู่นะคะ ไพ่พระขึ้นมาบอกว่า ให้คุณอะ มีสติ <laughs> มีสติทุกเมื่อเชื่อวัน <laughs> นะคะ ทำอะไรให้มีสติทั้งคู่นะ บอกเลยนะว่ามีสติทั้งคู่ บางที ชวนกันไปเข้าวัดทำบุญบ้างนะคะ เข้าวัดทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิบ้างนะคะ ชวนกันนะ เพราะว่าชีวิตคู่บางทีมันต่างคนต่าง มีความคิดเป็นของตัวเองนะ แล้วก็ ลองใช้ธรรมะ บางคนนับถือศาสนาอื่นนะ ลองใช้ธรรมะในการ มีสตินะคะ เขาเรียกว่าต้องมีสตินะคะ ต้องมีสติ ชวนกันเข้าวัดทำบุญบ้างนะคะ เนาะ แล้วสติมันจะมา มันไม่ได้จะไม่ได้แบบว่าความคิดของใคร คือมีชีวิตคู่แต่ว่า ต่างคนต่างมุมอยู่ในมุมของตัวเอง แล้วก็ สติเตลิดเตเลยนะ เขาเรียกว่าสติเตลิด นะคะ ลองกลับมาอยู่ มีสติกลับมาอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ ทั้งคู่เลยนะ โอเค นี่คือไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีตลอดปี 2567 นี้ แล้วก็ตลอดไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ